นี่ก็ออกไฮ่ออกนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตามวิถีชีวิตของคนบ้านนอก อันนี้ก็ข้าวตัดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ยามเช้าๆก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง โดยเฉพาะแม่น เอฟ ซี ผู้อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย คนลาวเฮาผู้ไปทำการทำงาน อยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าอยู่ประเทศฝรั่ง อเมริกา บ่ได้มีโอกาสมาบ้านพี่น้องก็เบิ่งภาพบรรยากาศบ้านเฮายามเช้าประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็ข้าวคนบ้านนอกเกี่ยวแล้วกู้ได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนที่ยังเหลือ บ่ทันได้แล้วนี่ ก็ฝากถึง เอฟ ซี ทางเวียดนามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นบ่าวเซินคนหล่อเพิ่นก็ เอฟ ซี ติดตามตลอดเนาะขอขอบมกขอบใจ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางอเมริกาพี่น้องเอ้ย ทาง เจใหญ่ใจสปอร์ตเฮาเจติ่ง เพิ่นก็ติดตามคนบ้านนอกตลอดเพิ่นว่าเนาะ มื้อนั้นเพิ่นก็มาแวะทักทายสบายดีคนบ้านนอก ก็ขอขอบมกขอบใจทาง เจติ่ง อยู่ทางสหรัฐอเมริกา เพิ่นก็เป็นคนลาวเฮาพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามถามข่าว เพิ่นก็ได้ กลับมา เล่นประเทศลาวเฮาพี่น้องเอ้ย